สวัสดีครับพบกับผมโด่งสาธรอีกเช่นเคยนะครับผมมีหัวข้ออีกหัวข้อหนึ่งที่อยากจะมาแบ่งปันสนุกสนุกกันนะครับในหัวข้ออยากเก่งพระต้องมีองค์ครู ดูแต่รูปจะเก่งได้ยังไง นะครับมาเริ่มกันเลยนะครับก็ตรงประเด็นนะครับอยากเก่งพระต้องมีองค์ครูนะครับถ้าคุณมัวดูแต่รูปภาพนะฮะคุณจะเก่งได้ยังไงครับจินตนาการนะครับมากมายนะครับนะฮะมีหนังสือเป็นร้อยร้อยเล่มเลยนะครับนะฮะมีหนังสือตั้งแต่หลักร้อยยันหลักพันหลักหลักหลายๆพันเลยนะครับมีแต่รูปครับแต่ไม่มีพระองค์จริงดูนะครับ นะครับคุณก็ไม่มีทางเก่งครับนะฮะก็นะครับถ้าเกิดดูแต่รูปนะฮะเยอะแยะไปหมดแล้วเก่งนะครับป่านนี้ก็เป็นเซียนพระกันทั่วประเทศถูกไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับผมขอแนะนำเอาแบบโกงไปโกงมานะถ้าคุณอยากจะเก่งพระองค์ไหนรุ่นไหนแบบไหนเกจิไหนกุไหนก็ตามคุณต้องมีพระองค์ครูแท้ๆเป็นเจ้าของนะครับนะฮะยังผมยังไม่พูดถึงเรื่องราคานะครับนะฮะมันไม่มีข้อแม้นครับนะถ้าคุณอยากจะเก่งพระอะไรก็ตาม นะฮะในสายนั้นหลวงพ่อนั้นคุณต้องมีพระแท้ๆดูครับ คุณเลี่ยงนะฮะสัจธรรมข้อนี้ไม่ได้คุณต้องมีพระแท้ๆองค์ครูดูนะครับนะฮะทีนี้ถามว่าทำยังไงล่ะครับถึงจะมีพระองค์ครูดูนะครับนะฮะคุณก็ต้องหานะครับทีนี้ผมเคยแนะนำไปหลายคลิปนะฮะถ้าใครเป็น เอฟ ซี ประจำดูผม บ่อยๆนะครับผมก็จะพูดถึงเรื่องเรื่องนี้นะครับนะคุณเลี่ยงไม่ได้ครับที่จะต้องมีพระแท้ๆเป็นองค์ครูนะครับ อาจจะเรียกได้ว่าเป็นองค์ที่หนึ่งในชีวิตของคุณนะครับคุณต้องหามาให้ได้นะครับนะผมยังไม่พูดถึงเรื่องราคา นะฮะสมมติว่าถ้าคุณภาพหลวงปู่ทวดผมยกตัวอย่างนะครับนะฮะคุณ หลวงปู่ทวดมีหลายรุ่นหลายพิมพ์หลายเนื้อหลายแบบเหลือเกินนะครับคุณต้องคิดต่อว่าคุณจะเอาหลวงปู่ทวดแบบไหนนะครับนะฮะแบบไหนนะครับที่จะเอามาเป็น เริ่มต้นนับหนึ่งในการที่คุณจะเป็นนะครับคุณต้องคิดและคุณต้อง เลือกเฟ้นเลือกหาอาจจะเลือกเฟ้นเลือกหาจากหนังสือได้ครับนะฮะคุณนะครับสมมุติว่าคุณเลือกที่จะเล่นอันนี้ผมสมมุติว่าคุณอยากจะเล่น เหรียญที่เยอะหน่อยนะครับแล้วก็มากด้วยประสบการณ์แล้วก็เป็นที่นิยมนะครับเช่นคุณจะเลือกเล่น เหรียญเสมารุ่นสามหลวงปู่ทวด นะครับปีศูนย์หกนะครับซึ่งมีหลายพิมพ์หลายเนื้อ นะครับคุณก็ต้องเลือกมาหนึ่งองค์นะครับนะฮะหลังจากที่คุณเลือกแล้วนะครับคุณก็ไปเช็คราคาตลาดว่ามันน่าจะราคาสักเท่าไหร่นะครับ นะฮะแล้วเป็นหน้าที่ของคุณที่คุณจะต้องหามา ตอนนี้คำถามข้อที่หนึ่งคือเรื่องของราคานะครับ คือเรื่องของราคานะครับ มันมันจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวไม่รู้กับความจนความรวยนะครับคุณในเมื่อคุณเลือกที่จะเล่นหลวงปู่ทวดรุ่นสามเสมา คุณก็ต้องเช็คให้ได้ราคานะครับสมมุติว่าราคามันอยู่ที่ประมาณผมเอาตัวเลข สภาพ สภาพสวยๆสมมุติมันอยู่ที่ห้าหมื่นสมมุตินะครับมันอยู่ที่ห้าหมื่นสภาพสวยๆนะฮะรุ่นสามเส รุ่นเสมารุ่นสามหลวงปู่ทวดนะครับ นะฮะคุณมีไหมห้าหมื่น ถ้าคุณบอกว่าคุณไม่มีคุณก็ต้องหาให้มันมีเพราะคุณเลือกที่จะเล่นรุ่นนี้ถูกไหมครับผมพูดอย่างนี้ไม่โกรธนะเอาตรงไปตรงมาแต่มันมีวิธีครับคุณก็เลือกที่มันหย่อนสวยสิครับคุณเลือกที่สภาพอยู่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณก็อาจจะได้ในราคาที่ประมาณจาก ห้าหมื่น อาจจะเหลือที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น ครับ นี่คือหลักการและวิธีการนะครับ อันนี้คือเรื่องราคาก็จะจบไปถูกไหมฮะคุณก็ save ราคาลงมาประมาณครึ่งหนึ่งนะครับจากสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะบวกลบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะราคา ห้าหมื่น คุณอาจจะเลือกที่สภาพ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เอาตรงกลาง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความสวยมันก็อาจจะอยู่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น แล้วกันก็ลดลงมาครึ่งหนึ่งคุณก็ซื้อ คุณก็หาเงิน สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น ครับถ้าคุณบอกคุณยังไม่มีอีกผมก็ช่วยคุณไม่ได้ อ่ะอย่าโกรธนะนะฮะก็เก็บตังค์สิครับมันไม่มีทางเลือกอ่ะคุณเลือกจะเล่นรุ่นนี้ถูกไหมครับนะฮะอันนี้คือผมแนะนำนะฮะเพราะนั้นคุณต้องหาเงินให้ได้ครับนะฮะแล้วทีนี้ถามต่อแล้วจะไปซื้อกับใครถูกไหมครับ ผมก็เอาแบบตรงๆนะผมไม่ได้เชียร์ใครไม่ได้เชียร์เข้าข้างใครนะครับ ถ้าคุณไปซื้อพระรุ่นนี้กับชาวบ้านทั่วไป นะครับชาวบ้านทั่วไปเขาก็ไม่รู้ว่าพระเขาเก๊หรือเขาแท้แต่ส่วนใหญ่มักจะเก๊เอากันตรงๆนะคุณอาจจะต้องยอมเสียเงินองค์แรกผมไม่ได้เชียร์นะฮะที่จะต้องซื้อกับเซียนพระ เพราะเราซื้อกับร้านหรือเซียนพระที่เก่งหรือเซียนพระที่เป็นสายตรงหลวงปู่ทวดที่คุณคิดว่าคุณเช็คแล้วว่าคนคนนี้ไว้ใจได้และซื้อแล้วให้เขารับประกันความแท้ถ้าเก๊คืนได้นะครับในราคา สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น ที่ว่านะครับคุณก็ซื้อเข้ามาองค์หนึ่งนะครับหลังจากนั้นคุณได้มาคุณอาจจะเช็คกับที่อื่นสักนิดนึงว่ามันแท้แน่นอนถึงแม้เขาจะรับประกันแล้วนะครับแต่ว่ามันก็ double check ใช่ไหมครับคุณซื้อกับเซียนพระเขารับประกันก็หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งความปลอดภัยแล้วแล้วคุณก็ไปเช็คข้างนอกอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับกับคนอื่นสักสองสามคนเขาบอกว่าแท้คุณสบายใจและคุณก็เริ่มนับหนึ่งองค์นั้นแหละครับเอาองค์นั้นมาเป็นองค์ original องค์นับหนึ่งของคุณที่เป็นองค์ครูแท้ๆเอามาส่องเอามาหาเอามาศึกษาดูด้านด้านด้านหลังความธรรมชาติความเก่า ผิวพรรณวรรณะของโลหะการตัดลักษณะของหูลักษณะของพิมพ์ความคมชัดลึกต่างๆคุณก็จะเริ่มเป็นละในหลวงปู่ทวดรุ่นสามเสมาที่ผมยกตัวอย่างไปปีศูนย์หกเนี่ยนะครับเนี่ยคุณก็ต้องเริ่มจากตรงนี้ครับนะฮะถ้าคุณมัวแต่จินตนาการดูแต่ในหนังสือนะครับมั่วไปเรื่อยนะครับแล้วคุณก็ไป เดินมั่วในสนามพระแล้วคุณก็ซื้อมานะฮะองค์ละร้อยสองห้าร้อยสามร้อยพันสองพันนะครับแล้วคุณก็ได้เก๊มาตลอด คุณก็จะเจ็บตัวไปตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้น ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดละ เท่าที่ผมนึกออก ใครมีวิธีดีกว่านี้ก็ลองดูนะครับ ที่คุณจะต้องได้พระแท้นะ มาเริ่มนับหนึ่งกันนะครับ อย่ามัวแต่อ่านแต่หนังสือนะครับ แล้วก็อ้ออีกเรื่องหนึ่งนะครับ โทษนะ อยากพูดตรงๆนะ อย่ามัวคิดมากนะครับ คิดมากคิดนานคิดเยอะเรื่องเยอะเรื่องมากนะครับนะฮะแล้วก็ขี้เหนียวนะฮะไม่กล้าที่จะจ่ายนะครับ คุณจะไม่มีทางได้พระดีๆพระแท้ๆมานะครับ อันนี้ผม พูดตรงไปตรงมานะครับ ด้วยความรักและหวังดีและห่วงใยอาจพูดไม่ถูกใจ พูดไม่ตามใจแต่จริงใจแน่นอนชอบกดไลค์กดแชร์กดไลค์เลยครับกดไลค์เลยครับนะฮะผมก็จะมีตรงนี้นะฮะประมาณ สิบสอง คลิปล่าสุดหรืออาจจะมีตรงนี้ตรงนี้หรืออาจจะมีตรงนี้นะครับที่เป็นคลิปที่เป็นประโยชน์กับทุกท่านท่านก็คลิกเข้าไปดูเลยนะครับผมคิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์กับท่านชอบกดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีครับ